สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาหาผึ้งนะครับ ไม่เจอผึ้งเลยนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ นี่ครับจะกลับมาเจอมิ้มนะครับ วันนี้ไม่เจอผึ้งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามิ้มจะเป็นยังไงนะครับผม รกนะครับผม นี่ครับ ข้างบนที่โหนกๆนี่ครับ ตรงนี้เป็นก้อนหัวน้ำนะครับ นี่ครับโหนกขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ ว่าจะมีน้ำไหมนะครับ นี่ครับ ก็หัวน้ำดีอยู่นะครับ น้ำดีอยู่นะครับผม ดูเอาการนะครับ ดูเอาการครับผม เดี๋ยวขอตัดอีกข้างนะครับ นี่ครับตัดมาแล้วครับ สวยใช้ได้ครับผม ขอหมดเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม จะเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ